ทิศทางของชีวิตควรจะคิดให้มากขึ้น คำขอโฆษณาเพื่อการกุศลของสถาบัน ผู้ว่าจ้างต้องการเตือนนักเรียนใหม่ผ่านโฆษณา ให้เลือกสาขาการเรียนอย่างรอบคอบ นี่ไม่ใช่โฆษณารับสมัครนักเรียน แล้วมันคือโฆษณาอะไรเนี่ย เขาบอกเพื่อการกุศลเหรอ ป่า <coughs> กำลังเตรียมการ อ่า ทิศทางของชีวิตควรจะคิดให้มากขึ้น คำขอครั้งนี้จะว่ายังไงดีล่ะ มันเป็นโฆษณาเพื่อการกุศล ไม่ใช่โฆษณารับสมัครนักเรียน และจุดประสงค์เพื่อเตือนนักเรียนใหม่ ให้เลือกทิศทางการศึกษาอย่างรอบคอบ ดังนั้นอย่าได้รับผลกระทบจากการแสดงของนักแสดงนำเชียวล่ะ แน่นอนว่าคุณสามารถสร้างสรรค์ผลงานไปในทิศทางอื่นได้นะ ไม่แน่ว่าเราอาจจะได้แผนที่ทำให้นักเรียนใหม่ จดจำได้อย่างลึกซึ้งขึ้นมาก็ได้ เหมือนกับที่นักแสดงนำอีกคนบอกกับฉันว่า ต้องตัดและจดจำให้มากขึ้นยังไงล่ะ อ่า ไหนองค์ประกอบภาพมีอะไรบ้าง อาจารย์ที่ปรึกษามีทิศทางแล้วก็ดี ภาพกำลังโกรธ ภาพฟารุซานกำลังอ่านหนังสือ มีคนสมัครสมัครโอ้ฟารุซานดีใจ ทิศทางของชีวิต เอ้ยอันนี้น่าจะเป็นสรุป จดหมายเหรอ จดหมาย จดหมาย จดหมายคอเล่ด้วยเหรอ ทิศทางของศึกษารูปการของตัวเองดังนั้น อืม ไออันนี้น่าจะสรุป ไอไซโน่กับหนังสือนี่น่าจะเป็นสรุป งั้นเอาไซโน่ก่อนเลย แปะสิบเอ็ด จะได้ไม่เสียใจภายหลัง เอ่อ เปลี่ยนจากความหงุดหงิดตอนแรกเป็นความสามภาพเหรอ ถ้าจะให้เชื่อมกันมันก็ต้องอันนี้แหละนะ แปดแสดงถึงความหงุดหงิดเหรอหงุดหงิด ถ้าทำจากข้างหลังมาหน้า มันจะน่าจะง่ายกว่านะ มันจะได้จำกัดวงได้ง่ายกว่า ฟารุซานถอนหายใจ ฟารุซานถอนหายใจ อันนี้เหรอ ทิศทาง อืม อืม อารมณ์มันน่าจะประมาณนี้ สี่ จดหมายสองฉบับ แรกที่ฟารุซานได้รับ สองฉบับงั้นแสดงว่าต้องอ่านจดหมายสองฉบับสินะ อ๋อมีจดหมายของคอเล่ด้วยเหรอ อ่ากล่าวถึง จากคอเล่งั้นคอเล่ก็อันสุดท้ายสิ สองฉบับหนึ่งสอง เอ๊ะอันแรกคืออะไร งั้นห้ากับหกก็ต้องเป็นอ่านจดหมายสินะ เริ่มจากใครก่อนดี จดหมายที่เขียนอย่างเคารพถึงรุ่นพี่ เปิดด้วยอันนี้ ใช่ไหม มันก็จะโบสิ เดี๋ยว เปิดด้วยอันนี้อันที่หกเป็นอันนี้ อ่ะเว้นไว้ก่อน <laughs> เปิดมาด้วยฟารุซาน อ่ะฉากเปิดก็ต้องอันนี้สินะ แปะเข้าไป ฟารุซานกำลังจัดระเบียบความคิดอยู่หน้าโต๊ะตัวเอง รับจดหมาย เออ คาดหวัง อ้าว <laughs> ผิดผิดผิด เอออันนี้อันที่สองรับจดหมาย อันที่สามเป็นคาดหวัง สี่ ทิศทางที่ตอบกลับ อ๋อ โอเคโอเค สี่ เริ่มอ่านจดหมาย อ่า อ่านจดหมายฉบับหนึ่ง เออ เอ๊ะไม่ใช่สิ อันนี้ อันที่หก อันที่หกทิศทาง ทิศทางก็มีก็ดีแล้ว เออ เศร้าแล้วดูถอนหายใจ อันนี้ใกล้เคียงกว่านี้นะ อ่ะประมาณนี้ มาเริ่มตัดต่อ หือ
Madam Faruzan, letters from the students.
ฮะ มาสมัครเรียนกับฉันงั้นเหรอ ไหนรีบมาดูเร็วเข้า จดหมายที่เขียน อย่างเคารพ
Sorry, Madam Faruzan. While I'm very interested in mechanisms and ancient texts, I'm stretched thin as it is. I need to focus on my other classes.
Thank you for your invitation, Madam Faruzan. I've given this a lot of thought, and in the end, I think I'm gonna focus on Kshahrewar.
มีทิศทางก็ดีแล้ว ที่มันจดหมาย ขอโทษนะรุ่นพี่ฟารุสาร ฉันอยากจะเรียนรู้กับอาจารย์ ทิศทาง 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 คนหนุ่มสาวสมัยนี้ล้วนมีทิศทางของตัวเองกันทั้งนั้น
Hey folks, don't place all your yolks in the same punnet. Broaden your horizons today and find a new locus for your focus.
<laughs> มี มีแสงจากฟันด้วยนะ อ่า ไหน แผงโฆษณา ตัดต่ออีกครั้ง เอ๊ะ ไม่ใช่ละมั้ง อ้าว <laughs> เข้าผิดหน้าซะแล้ว มัน มันน่าจะต้องเขียนว่าให้เลือกตัดต่อต่อไปสินะ ขออภัย มา ออกไปดูว่าได้ครบหรือเปล่า อืม แต่เราก็มีรีวิวพิเศษนี่ เออ ไม่ได้อ่านรีวิว <laughs> ลืม ลืมอ่านรีวิวไป ไหนดูซิ รับครบหรือยัง อ้า ครบแล้ว รับ เอ๊ะ เราอ่านรีวิวได้ป่ะเนี่ย อ่ะ อันสุดท้าย อีกกี่วันเนี่ย พรุ่งนี้ แล้วเจอกัน ตัดจบกัน